สัมปทานทางด่วน ไฟฟ้าที่แพง เหมืองทองอัครา รู้ครับผมรู้ครับไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในช่วง6 เดือนนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้ แต่ท่านอยู่ในอำนาจใช่ไหมครับ แล้วทำไมท่าน ไม่ออกมายืนยันกับพวกเราว่าท่านจะแก้ไข พวกผมตั้งคำถามต่อท่านครับหลายๆอย่างผมยืนยันไม่ใช่ข้อกล่าวหาเลยฮะเรื่องเหมืองทองอัคราเนี่ยชี้ชัดย้อนไปมี digital footprint เยอะแยะเต็มไปหมดมีหลักฐานมากมายเต็มไปหมดเปิดในสภาไม่ได้กล่าวหาใดๆเลยครับเป็นข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์ แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบครับ ว่าจุดยืนของพรรคเพื่อไทยในอดีต มาถึงวันนี้ทำไมถึงเปลี่ยนไป ท่านประธานครับ ผมคิดว่ายังมีอีกหลายๆเรื่อง ขอเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมจะตอบชี้แจงประเด็นที่นายกเปิดใหม่นอกญัตติที่ผมเสนอครับ เรื่องคำว่าดีล ที่ท่านบอกว่าเป็นเรื่องปกติในโลกการเมืองต้องดีลผมเข้าใจครับเป็นเรื่องปกติครับ ดีลอย่างไรให้โปร่งใสดีลอย่างไรให้ประชาชนได้ประโยชน์ครับ นั่นคือที่มาของสาระสำคัญ ที่วันนี้หลายๆเรื่องที่พวกเราอภิปรายกัน2 วันครับ ที่พวกเราตั้งข้อสงสัย เลยต้องกล่าวหา ว่าตกลงแล้วเหตุและผลในการตัดสินใจในการทำนโยบายแต่ละด้านเหตุและผลในการตัดสินใจที่ท่านต้องโกหกประชาชน ที่ท่านได้เคยสัญญาไว้ มันคืออะไรลองอธิบายให้พวกเราเข้าใจฮะ เราจะได้เข้าใจการเมืองโลกความเป็นจริงมากขึ้น แต่ท่านไม่มีเลยฮะ ไม่เคยเอาเหตุผลจริงๆมาคุยกันฮะเพราะท่านพูดไม่ได้ พูดไปแล้วมันไม่มีใครที่จะมีวันเข้าใจหรอกครับ ท่านพูดไม่ได้เพราะอะไรเพราะดีลนั้นมันไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้มันพูดไม่ได้เพราะดีลนั้นมันเกิดกับตกอยู่กับคนที่ได้รับผลประโยชน์ไม่กี่กลุ่ม สรุปสั้นๆง่ายๆเท่านี้ครับ ถ้าดีลที่มันเกิดขึ้นมันเกิดประโยชน์กับประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศโอ้โหออกมาพูดนักการเมืองหล่อจะตายครับทำไมไม่พูด แต่มันไม่ใช่ไงครับ คือสิ่งที่ผมมาตั้งคำถามนี่ไงครับ ท่านประธานครับแต่ละข้อแต่ละประเด็นที่เราอภิปรายมาใน2วันนี้ ผมเชื่อว่ามีหลากหลายประเด็นนะครับที่วันนี้อยากได้คำตอบจากคณะรัฐมนตรี เริ่มต้นที่ประเด็นแรกครับ ในเรื่องของภาษี ที่สสวิโรจน์ ได้ตั้งคำถามหรือข้อกล่าวหาถึงท่านฮะ เรื่องภาษีการรับให้ ท่านนายก ก็ช่วยขึ้นมาตอบชี้แจงในสภา ว่าวางแผนที่จะจ่ายอยู่แล้ว หลายๆคนมีการชี้แจงครับว่านี่เป็นการบริหารภาษี ไม่ใช่การหนีภาษี ผมมี2คำถามครับท่านประธานถ้าท่านนายกจะกรุณาตอบ ถ้าวันนี้สสวิโรจน์จริงๆเมื่อวานนะฮะ ไม่ลุกขึ้นมาถามคำถามนี้ ท่านวางแผนจะจ่ายภาษีเมื่อไหร่ฮะ หรือจะรอไปเรื่อยๆเพราะตั๋ว PN ไม่มีกำหนดชำระไม่มีดอกเบี้ย อีกหนึ่งคำถามครับสำหรับประเด็นนี้ โดยสามัญสำนึกของวิญญูชนประชาชนทั้งประเทศที่กำลังติดตามชมการอภิปรายครั้งนี้ครับท่านประธาน ถ้าทุกคนในประเทศนี้ที่เป็นนักธุรกิจมีหุ้นมีเงินแบบเดียวกับท่านนายก แล้วกำลังจะมีการโอนหุ้นให้บุคคลในครอบครัว แล้วใช้วิธีเดียวกันกับนายก ทุกๆคนทั้งประเทศ ถามสามัญสำนึกวิญญูชนคนทั่วไปครับเป็นวิธีการที่ถูกต้องไหม ประเทศไทยจะจัดเก็บภาษีมรดกจากกรณีนี้ได้กี่บาทฮะ คำตอบคือ0 บาท แล้วมีไว้ทำไมฮะภาษีมรดก เพราะฉะนั้นสำหรับผมประเด็นนี้นะฮะไม่ต้องเล่นโวหารครับไม่ต้องเถียงกันว่าหนีภาษีหรือวางแผนภาษีเอาเป็นว่าผมเรียกมันว่าธุรกรรมอำพราง วางแผนเพื่อหนีภาษีแล้วกันฮะเอามาสมาร์ทกันให้หมด จะได้เห็นภาพครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ท่านประธานครับไปที่ประเด็นต่อไปนะฮะ ปลาหมอคางดำ ท่านนายกก็กรุณาตอบในที่ประชุมฮะ ตอบว่าโอ้ยรัฐบาลที่ผ่านมาเขามีมาตรการแก้ไขมาแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตไม่ได้เกิดขึ้นที่รัฐบาลท่านอย่างเดียว แถมท่านยังอุตส่าห์ตั้งงบประมาณไว้98ล้านบาท ในการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำ คำถามที่สสกายณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์ ตั้งคำถามต่อท่านนายกรัฐมนตรีครับ ไม่ได้ตั้งคำถามว่าท่านจะใช้งบประมาณในการแก้กี่บาท เขาตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ ที่รัฐบาลชุดนี้จะบังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมา เอาคนที่เป็นต้นเหตุบริษัทที่เป็นต้นเหตุต่อปัญหานี้มารับผิดชอบ แบบเดียวกันกับบริษัทเล็กๆครับที่เคยถูกดำเนินคดีในอดีต เรือขนน้ำตาลที่ล่มในแม่น้ำลำคลอง ทำให้สิ่งมีชีวิตในน้ำต้องตายลงไปวันนี้ผ่านมา20ปียังต้องรับใช้ค่าเสียหายอยู่เลย แต่กลับทำไมบริษัทกลุ่มทุน ที่พวกเรากล่าวหาท่านเนี่ยแหละฮะ ว่ามีความใกล้ชิดกับรัฐบาล ถึงไม่เคยถูกบังคับคดีดำเนินคดีใดๆฮะ แล้วทำไมเราต้องเอาเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปรับผิดชอบต่อการกระทำความผิดของกลุ่มทุนนั้น เอาท่านตอบพวกผมได้ไหมฮะ ท่านนายกตอบชัดๆสิครับจะดำเนินคดีกับบริษัทนี้เมื่อไหร่ ไม่เคยตอบครับ ประเด็นถัดมาครับ เรื่องฝุ่น PM 2.5 สสภัทรพงศ์ลีลาพัฒน์ เป็นหนึ่งคนที่ติดตามปัญหานี้ในสภามาโดยตลอดครับ พูดแล้วพูดอีกมาตรการมีให้รัฐบาลชัดเจนเยอะแยะครับที่ผ่านมา ท่านนายก ก็เลือกตอบนะฮะ เลือกตอบว่ารัฐบาลชุดนี้ จัดการกับปัญหาฝุ่นดีฮะ ตัวเลข 16% ที่บอกปัญหาฝุ่นดีขึ้นคือตัวเลขฮอตสปอตครับ ตัวเลขจุดความร้อนที่หายไป 16% ฮะ สิ่งที่สส.ภัทรพงศ์ตั้งคำถามต่อท่านนายกรัฐมนตรี เมื่อไหร่เราจะอยู่ในโลกเดียวกันฮะ เมื่อไหร่เราจะอยู่ในความจริงเดียวกันครับเมื่อไหร่เราจะมีตัวชี้วัดที่ถูกต้องต่อการจัดการแก้ไขปัญหานี้ เหมือนที่ท่านนายกตอบเมื่อสักครู่เนี่ยครับเงินหมื่นถามประชาชนว่า มีใครไม่อยากได้ไหมเอาผมถ้าถามแบบนี้ทุกคนอยากได้ฮะแต่ถ้าท่านนายกไปเดินตลาดกับผมหลายๆจังหวัดที่ผมไปเข้าพื้นที่มาลองถามแม่ค้าดูครับ ลองถามแม่ค้าดูว่าเงินหมื่นที่ได้ไปรู้สึกว่าชีวิตเขาดีขึ้นหรือเปล่าและท่านจะได้รับคำตอบแบบเดียวกับพวกผมนี่แหละนี่แหละครับเราถึงจะอยู่ในโลกความเป็นจริงเดียวกัน แต่ท่านปัญหาฝุ่น PM 2.5 ฮะสส.ภัทรพงศ์นำเสนอข้อมูลชี้ชัดอาศัยข้อมูลดาวเทียมจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นของยุโรปหรือว่าของนาซาฮะ และอีกหลายๆหน่วยงานที่มีความน่าเชื่อถือ พื้นที่การเผาไหม้หรือ burn scar เพิ่มขึ้นฮะปัญหาฝุ่นหนักขึ้นครับ เพราะฉะนั้นการตั้งตัวชี้วัดให้ถูกต้อง เป็นสิ่งที่เราต้องเริ่มต้นให้ถูกจุดฮะ ไม่งั้นท่านก็จะหนีความจริงครับเอาแค่ตัวเลขที่ดูดีขึ้น มาเล่ามาหลอกประชาชน ปัญหาต่อไปครับท่านประธานปัญหาค่าไฟครับ ในขณะที่สสวรภพสสสุภโชติ ตั้งคำถามต่อรัฐบาลตั้งคำถามต่อนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกปช.ฮะ จะเอาอย่างไรกับประเด็นของค่าไฟแพง นายกครับ ผมขออนุญาตสรุปเป็นแค่หนึ่งประโยค ใช้เทคนิคนี้อีกแล้วฮะ รัฐบาลชุดนี้ ไม่เคยอนุมัติให้ซื้อค่าไฟให้ซื้อไฟฟ้าเพิ่ม เอาใหม่นะครับท่านนายก เอาใหม่นะครับขออนุญาตสื่อสารกับท่านตรงๆผ่านท่านประธานครับ พวกเราตั้งคำถามว่า แผน PDP ของประเทศที่มีการประมาณการสูงเกินจริงมาโดยตลอดทำให้เราต้องมีโรงไฟฟ้าสำรองมากเกินจริงมาโดยตลอด เป็นหนึ่งเหตุที่ทำให้เราเสียค่าพร้อมจ่ายมีค่าไฟแพงเกินสมควรมาโดยตลอด ท่านจะเอาอย่างไรกับการแก้ไขแผน PDP นี้ ไอ้แผน PDP เนี่ยทำมาตั้งแต่รัฐบาลกี่สมัย แต่ท่านจะยังคงสืบสานสิ่งที่มันผิดๆอยู่ต่อไปเหรอฮะทำไม